จะบายสีให้ท่านก่อนนะทุกท่าน โอ้ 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 จึงให้ประดาเนื้อประดิษฐ์ประดับเมืองเฮ้ยแก้มแก้มมาแวมวาบวับนายรันยารับ ดูเรื่องรองเสริมใสเสร็จสับเนื้อเอาเพชรขึ้นทับ บนคืนทองนาดูวาววาบวับ ไปตามช่อง พิษนะสะพอง ดูอำไพ ด้วยสาดีเดียมขึ้นที่ทวนชัยขบวน และทองใบ แต่มรกตจะเอ่ยสดใส เอ่ยมันนีใน และแก้มนินาที่เหลืองแรม ดังแก้มทองทกช่อช่อง งามเชิดชินะ